ป้ายอะไรกันน่ะคลิปนี้ไม่ให้คนดูดูฟรีต้องจ่ายเงินมาด้วยการกดไลค์กดติดตามด้วยกันนะครับทุกคนกดติดตามด้วยกันนะครับทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะเจ้าทองมาดิ เฮ้ยเฮ้ยไรเนอร์ไม่นะ
เซนครับ Official
สวัสดีครับทุกคนผมมีเว็บสุ่มที่แท้ Minecraft และวิธีการปั๊มเงิน wallet แบบแสนจะง่ายนะครับให้ทุกคนเข้าเว็บ Titan Stone นะครับลิงก์จะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับผมหลังจากเข้ามาแล้วก็ทำการสมัครสมาชิกด้วย Facebook แต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันเราก็ทำการเติมเงินก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เลือกวิธีการเติมเงินด้วย wallet ซองของขวัญนะครับสำหรับใครที่เติมเงินไม่เป็นนะครับสามารถดูวิธีการเติมเงินได้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูแล้วกันนะครับว่าเติมยังไงนะครับขั้นตอนแรกให้ทุกคนเข้าแอป TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็หาคำว่าส่งของขวัญนั่นเองนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับช่องที่1ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับช่องที่2ใส่แบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับช่องที่3ก็ใส่ไปเลข1ไปแล้วกันนะครับแล้วก็กดปุ่มสีเหลืองได้เลยนะครับพอเราได้หน้าตาแบบนี้มาแล้วแล้วก็ปุ่มสีเหลืองอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์มาเพื่อไปใส่หน้าเว็บตรงนี้เลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มเงิน wallet สุดโหดให้ดูกันแล้วกันนะครับสุ่มทีละครั้ง55เครดิตเท่านั้นนะครับผมแต่ขั้นต่ำเนี่ยคือ100บาทมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เท่าไหร่นะครับโอ้โหผมได้100บาทครับทุกคนสุ่มแค่55เครดิตเท่านั้นนะครับไปครับสุ่มกันต่อยาวๆครับผม มาครับรอบนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายในการสุ่มผมพอใจแล้วทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนผมได้ 1,000 บาทโคตรคุ้มเลยดีใจสุดๆเลยทุกคนครับมาเดี๋ยวผมจะสอนรับเงินให้ดูกันนะครับว่ารับเงินยังไงนะครับให้เลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับจะมีลิงก์เป็นลิงก์ wallet ให้เรารับเป็นอังเปาอัตโนมัติเองนะครับพอเรากดเข้าลิงก์มาแล้วเราก็ทำการกรอกเบอร์ wallet ของเราไปได้เลยนะครับผมก็รับฟรีๆไปเลย 1,000 บาทนะครับผมสำหรับใครที่อยากมาสุ่มนะครับก็ผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปสุ่มเล่นกันนะครับทุกคนโอเคเราไปดูคลิปกันดีกว่า let's go
ไปไหนอ่ะ
ไปข้างหน้าไงลุงผมจะไปเดินเล่นแถวตะวันตกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ตะวันหน้าตะวันนี้ตะวันนู้นหน่อยอะลุง
ตกลงมันตะวันไหนอ่ะ
ตะวันสแน็คไงลุง
น้ำขนม
<laughs> ไปเถอะลุงไปเฮ้ยลุงช่วงนี้ไม่สะอาดนะลุง
เดี๋ยวอะไรวะน่ะเหมือนขี้เลย
ให้ลุงลุงน้ำมันไททัน
เฮ้ยท่านก่อนนี่เดี๋ยวตัวอะไรวะน่ะ
เฮ้ยลุงเจ้าอะไรลุง
เจ้าทอง
เฮ้ยเจ้าดินลุง
อะไร
ลุงนี่มันไททันก่อนนี่ลุงใช่ไหมลุง
ใช่แล้วตัวมหึมาเลยเดี๋ยวนะ
ใช่แล้วเจ้าดินนี่คืออะไรเนี่ยฮะ
แล้วจะให้พวกนายผจญ
ฮะ
ข้างในตัวไททัน
โอ้นี่มันไททันก่อนนี่มันน่ารักมากเลยเนี่ยทำไมน่ารักจัง
เพราะว่าเจ้าดินมาลุงจะบอกให้นะเจ้าดินมันงบน้อยไงมันจนไงงบมันน้อยเลยมันทำตัวเล็กไง
ใช่ไหมเจ้าดิน
ถ้างั้นยุงก็ไม่ต้อง
แม่ขอโทษขอโทษไม่เอาไม่เอาฉันเอาเงิน
รางวัลละกัน
ฉันเอาเงินไม่
เฮ้ยในกล่องมีอะไรลุง
แม่ไม่เครื่องหน่วยตำรวจ
ใส่
เฮ้ยนี่คือไอ้นี่อุปกรณ์เลยเนี่ยว้าว
แล้ว
ลุงพร้อมไหมลุง
ลุงพร้อมมานานแล้วนะในการหาเงินนะ
เสียตังค์เพื่อที่จะซื้อ
ใช่อ่ะ
นายรู้ไหม
แกขี้โม้บอกแกไปเบิกมาจากพระเจ้าใช่ไหมล่ะฉันรู้น่ะ
ใช่แล้วนะมี่
เบิกมาซะหน่อย
ใช่
มาลุงใส่แล้วลุงพร้อมยังลุง
ลุงพร้อมแล้วจ้ะมี่เอ้ย
ไปลุงไปตอนนี้แล้วเขาไงอ่ะ
เข้าทางตูดหรือเปล่า
ลุงไปเลยลุง
มันใส่อยู่เชิญไป
นี่ไหนทางไหนนี่เหรอรูตูดใช่ไหมไม่ใช่ขาใช่ไหมมันคือขาใช่ไหมเนี่ย
มันคือลูกขายังไงแทมี่ไปลุง
ไปลุงขึ้นไปเลยไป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 
เลยอ่ะ
ใช่ลุงเอ้ยเอ้ยลุงมาทางตันละลุง
ใช่เหรอ
ใช่เอ้ยเปิดดิเฮ้ยเฮ้ยเปิด
อ้าวเฮ้ยเปิดทีเอ้ย
เฮ้ยฉันขึ้นไม่ได้
เร็วเปิดประตูเปิดเร็ว
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยที่มันที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้นะพี่มันตัวมันใหญ่จัง
ตัวไททันไง
ผู้ใหญ่มากเลยเนี่ย
ใช่ใหญ่มาของลุงเลย
ไปถึงไหนลุง
ใจอ่ะ
ใช่ลุงก็ทำไมลุงต้องมองใต้กางเกงด้วยลุง
แม่นิดหน่อยอ่ะทำมาพอยแล้ว
ลุงมีคำถามด้วยลุง
แม่ถามเลย
คำถามไรเนอร์มันลุงมันต้องเอาเสียงนี้ลุงไรเนอร์
แม่ออกเหมือนเกย์เลยน่ะ
ไรเนอร์ผมสีอะไรลุง
แม่ผมเหรอสีขาวลุงอ่ะแก่มากเลย
เขาถามไรเนอร์ไม่ได้ถามลุง
เอาละ
ไรเนอร์ผมสีอะไรคนดูอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันครับคนดูว่าไรเนอร์เนี่ยผมสีอะไรระหว่างสีเหลืองกับสีขาวชิบหายลุง
ทำไมอ่ะ
ตอนเป็นคนอ่ะไรเนอร์สีเหลืองลุงแต่ตอนเป็นไททันอ่ะไรเนอร์มาสีขาว
อ้าวชิบหายละตอบส่งเดชสีขาวแล้วกันแทมี่ไปผมเป็นลุงดีไอ้ชา
เพราะเขาน่าถามเรื่องคนแน่ลุง
อ้าวจะไปรู้ได้ไงอ่ะอ๋อแทมี่นี่ไง
ใช่ลุงไททันเขาบอกไรเนอร์คือคนไททันก่อก็คือสีขาวไงใช่ไหมลุง
ใช่
ไปลุงไปเฮ้ยอะไรอ้าลุงจะหน่อย
อะไร
เฮ้ยคนไม่ใช่ลุงมันคือผี
ไม่ใช่ผีมันคือไททัน
ใช่ลุงไปเรื่องลุง
แม่ลุงรอแป๊บนึงนะ
ใช่ลุงผมตีมันอยู่ผมตีมันอยู่อุ้ยมันกันลุงผมลุง
มันคือไททันเกาะ
ใช่ลุงมาดิมาดิผมตีแรงมาก
นายสู้ได้ไหมนะฮะ
ไม่ค่อยได้อะไร
ลุงยิงอยู่ช่วยยิงอยู่
เฮ้ยใต้ลุงใส่ทุน แป้ง
เดี๋ยวลุงใช้ดาบไปหนึ่งนะแม่
ใช่ลุงใช้ดาบด้วยลุงไอ้นี่เกี่ยวมันไว้เกี่ยวไว้นี่นี่เรียบร้อย
อ้าวลุงจะไปทำพกอาวุธเลย
เฮ้ยลุงนี่อะไรเนี่ย
บันไดไงถามแปลก
ไอ้ลุงแล้วต่อขึ้นไปข้างบนไงลุงชึบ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 
พวกนายไม่จำเป็นจะต้องใช้บันได
เออว่ะเราปล่อยสลิงก็ได้นี่หว่านะ
ก็ได้
ไม่น่าช่างมาเถอะนะชึบชึบโอเคเรียบร้อยลุง
แหมแล้วมีบันไดมาทำไมล่ะ
นั่นดิ ลุงนี่คืออะไรลุง
ทำเพื่อมาหลอกนายว่านายจะใช้ระหว่าง
ลาลา
จะไต่สลิง
ไม่นายอะแกให้มาเฉยๆฉันรู้น่ะ
ใช่แล้วอันนี้มันเหลี่ยม
ไปลุง
แหมลุงจะโชว์นะแทมี่หนึ่งสองสามเกือบ
ลุงเกิน
อายาเนี่ย
ไอ้คนที่เกินไปน่ะมันก็จะตกมาตายอย่างเงี้ย
เฮ้ยไปหาลุงมาเร็ว
แหมแป๊บนึงแทมี่
ชึบชึบเรียบร้อยปึ๊บชึบเรียบร้อยลุง
แหมค่อยๆใช่ไหมแทมี่
ใช่ลุงค่อยๆไปชึบชึบชึบไอ้ลุง
แหมติดออกไปลุง
ชึบเฮ้ยเลยอย่าเรียบร้อยลุง
ยับ
เฮ้ยต่อไปต้องไปทางนู้นอย่า เฮ้ยลุงมาเร็ว
อย่า
ชึบโอ้ยเฮ้ยจะตกจะตกเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ไอ้ไม่ระวัง
ไม่ต้องห่วงลุงผมไหว
จริงอ่ะ
ชึบผ่านแล้วลุง
ไอ้ลุงเองแหมเอาเชือกไว้ติด
ไปลุง <laughs> ลุงแตกอีกแล้วอ่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
ลุงมาขึ้นไปลุง
แม่อะไรเสียงลาวาที่ไหน
ใช่ลุงเสียงเหมือนลาวาไหมลุง
ใช่แล้วแม่มันคือลาวา
ลุง
อะไร
ไม่ต้องห่วงลุงไม่ตีแกหรอกได้ลุง
เทพ
ลุง
แม่
อุ้ยอุ้ยอย่าทำยันอุ้ย
มันแก้ลุงข้ามเลย
ลุงจะบอกขอโทษลุง
ไม่ผือไม่ผือลุงตาย
เฮ้ยเจ้าดินแกแกล้งลุงทำไมนะฮะเอาลุงมา
สวัสดีแม่แกทำลุงไว้นะทำนี่นะระวังตัวไว้ด้วยถ้าวันนึงลุงจะเอาคืน
ใช่ลุงเราเป็นลูกหลานรักกันลุง
อะไร
ชึบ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 เฮ้ยเจ้าดินแกบังฉันทำไมเนี่ย
เฮ้ยแม่ลุงนี่โคตรเซียนเซียนเหมือนเรียนมา
ลุงมันจะตกแล้ว
ชึบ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 
ชึบชึบชึบ
แม่ผ่านเว้ยไม่ด่าแล้ววะเนี่ย
ไม่ได้ด่าอะไรอ่ะโอ้ยอย่าบอกต้องหาปุ่มใช่ไหมเนี่ย
แม่เหมือนใช่นะ
ลุงหาอะไรลุงก่อนนี้มีไม่มี ไม่มี ไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกไม่มีไม่มีลุงมีไหม
หาอยู่
ไม่มี ไม่มีไหนวะ
แร่นะแม่เหมือนลุงก็เจอนะ
เจอผมลุง
เจอกล่องไง
ไอ้ลุงผมก็เจอนะ
เอาละ
เจอเจอเจอลุงเจอไหมลุง
ไม่เจอเลยนะแล้วนี่แกใส่ไว้ไหมเนี่ย
เออนี่แกเหลี่ยมไหมเนี่ย
ใช่เหรอเฮ้ยนี่ไงลุงไหน
นี่เจอแล้วลุง
อ้าวลุงหาตั้งนานหาไม่เจอวะ
หามาลุงมาเร็วไม่นี่
ไปอะไรเลย
เจอเฮ้ยลุง
ไอ้ท่านกรอบเว้ยเฮ้ยมันตัวนี้มันตัวกล้ามใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้วะ
ใช่ลุงนี่น่าจะแบบน่าจะยากขึ้นลุง
ใช่
ยากเกินเมื่อกี้นิดนึงลุงผมว่าใช่ชัวร์น่ายากขึ้นกว่าเมื่อกี้นิดเดียวชึบ
ไม่นิดนะลุงว่านะช่วยด้วยนะมี่มึงจะตาย
เฮ้ยไปดึงทำลุงช้าเลยเฮ้ย
ไม่จะตายแล้วเร็ว มาแล้ว
ชึบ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 ลุงลุงไหวไหมลุง
แม่นิดหน่อยนิดหน่อย
ลุงไหวเหรอ
ไม่
นี่น่ะนี่น่ะนี่น่ะ
นี่น่ะโหดมากเลยน่ะ
เออใช่มันโหดมากนี่น่ะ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 
แม่ไม่ลุงยิงมันเอง
ลุงลงไป
ทำไม
เป้ง
ปล่อยไม่ยิง
เป้ง
โอ้ยเจ็บ
ไปลุงไปห้องสุดท้ายแล้วมั้งลุงไปเร็วขึ้นมาเฮ้ยลุงอะไรเนี่ย
เฮ้ยเรนเนอร์ตัวเวอร์ชันไม่แก่
ทำไมลุง
ผมขาวไงตอนแรกนี่ผมดำไงเวอร์ชันไม่แก่แบบลุงไง
เฮ้ยลุงเดี๋ยวลุงแก่ไม่ใช่เหรอ
มือฉันหรือเปล่า
อะไร เฮ้ยมันคือ diamond ลุง
แม่ลุงจะเอาเงินเอามานี่
เฮ้ยตีก่อนสิลุง
เอาโทษทีลืมพอเห็นเพชรไม่ได้นะ
ลุงเอาเพชรไปทำอะไรลุง
เอาไปเปย์สาว
เฮ้ย
สาวในแอปไหนสาวไหนลุงแอปบิโก้ไลท์
ผมไม่เคยลุงเฮ้ยลุงตีแล้ว
ลุงเกียร์มันอยู่นะมี่
เอาด้วยด้วยนี่ลุงเกียร์มันเกียร์มันนี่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 เกียร์มันลุงเกียร์มัน
แม่เราจะเกียร์มันตลอดชีวิตนะมี่
ชึบชึบชึบ
แม่ลุงว่าลุงใช้ปืนมันดีกว่า
ใช้ลุงยิงมาเร็ว
ไอ้เชิญแต่กูจ้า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 ใช้ปืนมันเนี่ยมี่
ตายเลย
ไหนเปล่า
แป้ม แป้มไหวดิไอ้จอตัวเนี้ย
ไม่ดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปดึงไปดึงอุ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่โอ้ยลุงไปดึง
ผมดำแม่ตาซา
เฮ้ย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 เร็วรีบมาก่อนที่ลุงจะมาเร็ว
ไปอย่าด้วยให้ฉันเว้ย
รีบมาก่อนที่ลุงจะมา
โอ้ยเฮ้ยผมไล่แกได้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอามานี่นะเว้ย
ก็ไปแล้วลุงเจอกันขมุยบอยเจ้าบอย
ครับผม
เห็นนั่นไหมบอยมันเรียกว่าอะไรรู้ไหมเฮ้ย นี่มันไททันเกาะนี่บอยใช่ไหมบอย
ใช่ครับ
บอยตามฉันมาเร็วบอยโอ้บอยไททันเกาะชื่อว่าอะไรนะเอเลนใช่ไหมเดี๋ยว
ครับเอเลน
เอเลนก็แย่แล้วมันชื่อว่าอะไรไรเนอร์ชื่อว่าไรเนอร์บอยไรเนอร์แต่บอยจะไปดูไรเนอร์กันว่าเฮ้ย บอย
เสียงอะไร
เสียงแม่มดเสียงวิท
เสียงแม่มดใช่ใช่
ใช่มันคือเสียงแม่มดบอยแม่เดี๋ยวเฮ้ย
เสียงม้า
บอยฉันเห็นมดอะไรฉันเห็นเจ้าฉันเห็นบอลทองบินได้บอยไม่เห็นเหมือนฉันไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยเจ้าทองเจ้าทองนี่มันคืออะไรเนี่ยเจ้าทองฮะ
เสียงม้าเมื่อกี้
เจ้าทองนี่มันคืออะไรบอยไอ้เจ้าทองฮะ
ใช่ใช่ใช่
คือ
ฮะ
ไรเนอร์
ไรมันต้องไปเอาเสียงไม่ถูกเจ้าทองนี่บอกไรเนอร์เล่นบอยแล้วเอาเสียงนี่บอยไรเนอร์
ไรเนอร์
ไรเนอร์อ่ะไรเนอร์มันมีอะไรอ่ะเจ้าทองโคตรเท่เลยอ่ะ กล้าแบบโหไอ้นี่คืออะไร
โอ้
ไอ้นี่คือขี้มันติดหรือว่ามันคือเกาะนะฮะ
โอ้
อ๋อ
มันคือก่อครับคือ
มันคือเกาะใช่ไหมนึกว่าขี้โคลนอะไรเงี้ย ในกล่องมีอะไรบอยเฮ้ย
ไออาวุธครับ
เครื่องย้าย100 มิตินี่บอย
ใช่
ว้าว
ไม่สามมิติ
อ๋อ3 มิติเหรอ
ปิติแล้วครับ
โอ้ยเมื่อไหร่เจ้าทองแกจะอัปเดตเวอร์ชันนะ3 มิติฉันเห็นบ่อยมากเลยทำไมเมื่อไหร่จะแบบมี4เวอร์ชัน4 มิติ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ฟัง
ฮะ
แบบของมันยังไม่มา
คุยไม่ถึงอะไรเนี่ยฉันหมายถึงอะไรฉันหมายถึงอะไร
เอาไม่ถึงอะไร
เครื่องย้ายสามมิติไง
ไม่ถึงอะไรอ่ะ
ไอ้ทางนี้มันจะเข้ายังไงอ่ะคุณเร็วคุณเร็วคุณเร็วคุณท่าน
ไม่ถึง เลยครับเลย
เข้าไง
ข้างหลัง
เข้าโอ้ยนี่ไงบอยมาเร็วบอยว้าวเฮ้ยตอนนี้มันลงไปข้างล่างบอยลงมาเร็วบอยลงมาลงมาลงมา
เออจัดไปเลยครับ เอา ข้างล่าง
ข้างล่างมันจะมีอะไรให้ลงไปวะเนี่ยเอ้ยไลเนอร์เจ้าบอยไม่มีอะไรเลยบอย
เฮ้ย หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเอาใครทุบอะไรอ้าว
เอ้ยเอา
อะไร
หัวที่ทอง
อุ้ย
นี่คือที่ไหนเนี่ยฮะ
อะไร
ว้าว
อะ
เฮ้ยแล้วขวานมาจากไหนเอาไป
ก็ในตัวไง
เฮ้ยชุบคุยก่อนเลยปุ่มอะไรไม่รู้คุยก่อน
ในตัวไรเนอร์
ไรเนอร์ไหนคำถามไททันเกราะโผล่ตัวครั้งแรกภาคไหนคนดูคอมเมนต์ด้วยกันนะครับภาค1ภาค3ภาค2บอยภาคไหนบอยฮะ
เออ หัวภาคสามครับโอ้
ว้า บอยแกเค
ไอ้นี่ไอ้มันไม่เคยดู
ยดูปะเนี่ยไปจ้าบอยดีนะแกเหมือนไม่เคยดูอ่ะมันคือไม่เป็นภาคหนึ่งบอยแกไม่รู้เรื่องไงฮะมันตัวเอกแล้วมาตอนประมาณ
อันครับ ผมไม่รู้ครับไม่ได้ดู
EP 2 EP 1 EP 2กันนะเว้ยเจ้าเรนเนอร์
ผมไม่ได้ดู
ใช่
มาดูเฮ้ยบอยฉันเห็นแขนใครอ่ะบอย
โอ้โห
นั่นมันไรเนอร์ใส่ชุด netherite
ไอโนเกีย
ใช่บอยฆ่าไปเร็ว
โอ้
บอยฆ่ามัน
โอ้ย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 
เอาไปเจอลุยอุ้ยบอยตัวเยอะบอยมันเยอะมากบอย
โนเกียโนเกีย
ระวังระวัง อุ้ยโอ้
เออ
ตัวใหญ่มากบอยไปหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปหนึ่ง
เออเออเออ ข้าอยู่ผมก็อยู่ผมก็อ้ยู่
โอ ไหว
ก็อยู่ผมก็
ไหวไหมไม่ไหวบอกไหวเฮ้ย
ปล่อยครับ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 เออเออ
บอยเร็ว
ทำ damage ให้ damage
เออ เออเออ
เฮ้ยแกมันใช้แกใช้หมัดมันจะช่วยยังไงอยู่เนี่ยฮะ
เออ นี่แน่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 
กันหัวบอยกันหัว ช่วยยังไงไม่ต้องช่วยหรอกเจ้าทองจริงอ่ะ
เออเออ
โอเคห
หมดแล้วครับหมดแล้วโอ้ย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 ข้างใน
มดแล้วบอย เฮ้ย เราฆ่าไรเนอร์หมดแล้วบอยไรเนอร์บอยเร็ว ตายแล้วเนี่ยบอยโอ้ยไอ้บอยอะไรดำๆเนี่ยฮะเห็นไหมเฮ้ยจะมาเถอะไปบอยไปเร็วชึบบอยแล้วกดแก๊สด้วยบอยกดแก๊สด้วยกดแก๊สด้วยนี่กดแก๊สกดแก๊ส
นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรเนี่ย อ๋อแก๊สด้วย
ชึบชึบโอ้ยโอ้ยกระตกกระตกกระต้ก
เอ ยหยอ
ไม่ยากเท่าไหร่
หยอ
ไม่ยากกว่าที่คิดหรอกไรเนอร์
เอ้ยหยอ
บอยไปไหนต่อ
โอ้ย
อย่าตาเกโยบอยไปเร็ว
อ้า
บอยบอยอุ้ยรอดอยู่เว้ยบอยก็มาบอยข้างนี้ข้างนี้ไหลมา
เฮ้ยอู้
สวยบอย
ต่อ
สวยงามบอยไปสาเกโยน้องชายเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
บอยเหมือนเจ้าทองมันโอเคบอยเรารู้แล้วโอเคเจ้าทองมันใส่บันไดไม่ครบน่ะมันออด
โอ้ย นี่ครับ โอ้ยใจ
โอ้
อ๋อยอยอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอย อยู่ไหน บอยด่านนี้ดิน่ายากแน่เลยอ่ะหนึ่งชึบ ชึบโอเคชึบชึบบอยถือสลิงไว้ต่อบอยเตรียมตัวใช้ต่อขึ้นย้ายสามมิติอ่ะเจ้าทอง
ต่อ โอ้ย
อาจจะใช้ด่านเหลี่ยมกับเราก็ได้นะชึบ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 บอยไปเร็วบอย
โอ้ยยอ ผมกำลังไปครับ
บอยไปเร็ว
นี่แน่
อุ้ยยอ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 
บอยบอยบอยฉันเกี่ยวแกไม่อยู่บอยเดี๋ยวพาจะตก เฮ้ยเพื่ออะไรเจ้าทองเพื่ออะไรเพื่ออะไรฮะ
ยอ อุ้ยยอ
มีค่าใช้สามมิติไม่ใช่เหรอ
เออหวานนะ
เออว่ะ
บอยเร็วบอยโหไรเนอร์บอย
ครับเจ้าทอง
บอยไรเนอร์บอยบอยไปเร็ว
เออ
บอยเร็ว ฮึบ
มาเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับเออเออ
ทำไมแล้วบอยมาแล้ว
เออ
ไหวไหมนะพวกนายนะไหว
ไหวไหวไม่ไหวบอกไหวบอยแล้วไม่ไหวบอกไหวมาดิมาดิมาดิ
ย
บอยไรเดอร์หน้าไรเบอร์
ฉันช่วยเก
ล่างโกด ล่างโกด
ตาเบอร์ซี
ย่าคนละ
อ่ะ
เรื่องคนละเรื่องไอ้บอยตายเจ้าทอง
อะไรฉันต้องช่วยใช่ไหมไอ้บอยเนี่ย
ไอ้บอยช่วยบอยหน่อยเร็ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
บอยเริ่มมันเยอะมากบอยมาถึงมากมันเฮ้ย
นี่เด็ด ครับ
เฮ้ยผนังแตกเมื่อกี้บอยมาทุบผนังแตกเลย ตอนนี้มันถึงมากบอยมันมีเกาะไงมันถึงมากตอนนี้มันเกาะยักษ์ด้วยตอนนี้เกาะใหญ่
เออ ขอยักยิงขายิงขาเออ
ตอนนี้เกาะตอนนี้เกาะเพชรกินบอยฆ่ามัน
ยิงขายิงขา
ตายซะตายซะเจ้าบอยเอ้ยไม่ใช่เจ้านี่ปึ๊บ
เจ้าไก่เกาะเจ้าไททันเกาะ
นี่
นี่แน่นี่แน่
มาดิมาดิมาดิ
เตรียมตัวของ
ฮึบไปดูไปดู
นี่แน่นี่แน่ฮ่าตายแล้ว
ฮึบ สวยบอย เฮ้ยของรางวัลอ่ะตาทอง
ไหนของรางวัลอ่ะ
ไหนอ่ะ ไหนเร็ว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 
ไหนไหน ไหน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 เอ้ยเอ้ย
จะบอกให้แค่นี้บอกโอ้ตาทอง ของรางวัลทำไมให้แค่นี้เป็นเม็ดเองอ่ะไม่เป็นบล็อกบล็อกอยู่ไหนเป็นบล็อกอ่ะบล็อกอ่ะ
โอ้ช่วงนี้ขาดทุนนะ
โอ้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีคนช่วงนี้โควิดใช่ไหมอ่ะไอ้ยาคุณนี่โควิดไรเนอร์นั้น ไอ้ยาบอยทำไงนี่บอยบอย
ใช่ใช่ จำ
ฉันว่าเราต้องเอา ลูกซองเนี่ยยัดกระบาลมันถึงนะบอยพร้อมไหม
เอ้ยต้องคุณแล้วครับ
ไอ้บอยเราขุดหญ้ามันขุดหญ้ามันขุดหญ้ามันขุดหญ้า
จะคุณคุณแล้วครับคุณ
คุณจ้า
ขุดหญ้าเลยบอยขุดหญ้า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 
คุณจ้าจาน
เอาละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปไททันก่อคนรวยไปไททันก่อคนจนนี่ครับสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยชอบไททันก่อคนรวยหรือคนจนมากกันอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามช่องไซโคนไฟอโรแล้วก็ปาราเฟลใต้คลิปด้วยกันนะครับจะใส่ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye นะทุกคน bye bye เฮ้ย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 ไม่ได้ท่านไอ้บอยมันคือไรเนอร์